มากๆชอบมากอืม
ทรงโปรดเลยเหรอ ครับ ของต้นเบิร์ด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 เนี่ยนะ
ถูกต้องเขาขอมาได้ถูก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 ใจมากเลยนะคะ <laughs> ก็จัดให้คุณผู้ฟังเรียบร้อย
<laughs> เอ อ ครับแล้วก่อนหน้านั้น
มาพูด ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นเพลงยังหวัง
ของคุณต้อมเรนโบว์นะฮะ
ถูกต้องขอมาโดยป้าเคโลสาธุค่ะ
ครับประกบ
จัดให้แล้วนะคะ
นะฮะ
คือ เราจะพูดกันถึงเรื่องของเมื่อวาน
ครับ
เมื่อวานนี้เราจะตื่นเต้น
ไม่พอดีคุณผู้ฟังก็ขอเพลงเอ่อของคุณเบิร์ดมาไง
ใช่
ก็พอดีเมื่อวานพี่โอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังผมก็บอกเออขำดีแล้วเอามาพูดดีกว่า
ค่ะ อ่า
ครับ
คือเมื่อวานนี้เป็นวันเลือกวันเลือกตั้ง
ครับ
ใช่ไหมคะ ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ยนะ เป็นวันที่ประชาชนชาวไทยเนี่ยจะต้องไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันให้เต็มที่ไปเลย
ครับ อ่ะฮะ
เต็มเหนียว มีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงใช้ไปเต็มที่
ครับ เขาให้กาสี่สี่กา
ค่ะ
แล้วก็กาไปสี่กา
กาไปซะ ฉีกบัตรซะ ติดคุกซะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นครับ
อืม คืออย่างนี้
อืม
ก็ปรากฏว่าพี่เบิร์ดเนี่ยเขาจะอยู่เขตเขตของพี่เขานะ
ครับ
พี่โอจำไม่ได้ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงวัดธาตุทองหรือเปล่าไม่แน่ใจเมื่อวานนี้ดูข่าวนะคะ
ครับ
ปรากฏว่า พอพี่เบิร์ดลงจากรถเท่านั้นแหละ แฟนๆก็เข้าไปเลยอ้าวพี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
ตื่นเต้นไงไปรอชอบมากแฟนคลับเขา
อ๋อฮะเข้าไป ไปกระชากเสื้อไปเข้าไปกอดข้างหลัง
ครับ
ไปดึงถึงดึงแขนกอดเอว
อ่า
พี่เบิร์ดก็มือนึงก็ถือบัตรประชาชน
เยอะไหม หลายคนไหม
เยอะมาก อะไรฮะ
อ๋อไม่ใช่ครับ
โนบุ
ตกใจครับ
อีกแล้วนะฮะ แล้วก็คือคืออย่างนี้ก็ ก็แบบดึงกันใหญ่เลย พี่เบิร์ดก็มือหนึ่งก็ถือบัตรประชาชนเดี๋ยวเดี๋ยวขอเลือกก่อนจะเลือกตั้งเลือกตั้งนะคะ
ครับ
ปรากฏว่าพอไปถึงตรงที่เออ
ยื้อยุดฉุดกระชากกันสักพักหนึ่ง
ใช่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยนะคะพี่เบิร์ดก็จะต้องไปเช็คชื่อ
นะฮะ ครับ อืม
เช็คชื่อของตัวเองเหมือนเราเงี้ยก็จะต้องไปเปิด
ครับ เบอร์อะไร
ถูกไหม
นะฮะ
ก็จะต้องไปเปิดที่หน้ากระดานว่าชื่อของเราอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่อันดับที่เท่าไหร่
มีผู้หญิงท่านหนึ่งค่ะ กางชื่อขึ้นป๊าบมืออีกมือหนึ่งชี้หมับปึกชี้จึกเลยนะแบบว่าจึกเลยว่าเนี่ยพี่เบิร์ดชื่ออยู่ตรงนี้พี่เบิร์ดไม่ต้องหาเองเลยนะคะ
อ่า ครับ
คือว่าเขาหาไว้เรียบร้อย
คือแฟนคลับหารอไว้ให้แล้วนะฮะ
ใช่สุดยอดแล้วก็รวดเร็วมากอืม
ครับ อืมแล้วก็ได้เลือกไป
ก็ เลือกเสร็จออกมาก็มายื้อยุดอีกหนึ่งรอบค่ะแล้วก็หายไปกับรถของพี่เบิร์ด
ก็กรี๊ดกันต่อพักหนึ่ง อืมเดินลงมาที่ชูบัตรมาเลยนะโอ้โหเท่มากๆคือแบบแอนอกมาเลยวันนั้นนะฮะ
อ๋อสุดยอดก็เป็น ค่ะ เป็นศิลปินตัวอย่าง
แล้วก็มีท่านอื่นไหมดาราท่านอื่นที่เราได้ดูข่าวไว้
ท่านอื่น ดาราเหรอคะ
ผมประทับใจคนหนึ่งมากเลย
ดิฉันเห็นคุณ ฟิล์ม
อ๋อฟิล์มรัฐภูมิ
พี่เบิร์ดเสร็จก็เขาจะไปถ่ายอีกฝั่งหนึ่งทันทีจากแกรมมี่ก็ไป อาร์ เอส ก็จะเป็นพี่ฟิล์ม
คนละเขตเหรอฮะ
ฮะคนละเขตค่ะ
เขตอ่าคนละเขตคือตัดไป
ค่ะ ตัดไป
ตัดภาพไป
ว่าแบบว่าไหนๆถ่ายแกรมมี่เราก็ต้องถ่าย อาร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยเออคือคงประมาณว่าคุณลองคิดดูนะ
ครับ อือฮึ
ฟิล์มนี่เทียบรุ่นพี่เบิร์ดเลยนะ
อืม
แสดงว่ารุ่นแกรมมี่เนี่ย รุ่นเล็กเนี่ยไม่มีใครเทียบฟิล์มได้นะเออ
อ่า
แต่ประมาณประมาณว่าอยากจะบอกเหมือนกันนะว่า
เป็นไปได้นะฮะ
อาร์ เอส น่ะ รุ่นใหญ่อ่ะก็ไม่มีใครเทียบพี่เบิร์ดได้เอ
อ่าใช่
อ
นะครับ
คุณจะเอาพี่เอกสรพงษ์มาก็ใช่ที่ใช่ป่ะ
พี่ปูนี่รัญทรัพย์ก็ไม่ใช่เรื่องนะครับ
<laughs> นะนิดหนึ่งคือเขาข่มขวัญกันแบบนี้
อ่าแล้วก็ ผมเปิดไปอยู่พักหนึ่งไปเจอเอ่อคุณภราดร
อืม
นะฮะก็สวัสดีนะคงนักข่าวเสร็จ
อืม
นะฮะแล้วก็อยู่รู้สึกจะเลือกอยู่เขตแถวรามสองนี่เอง
ค่ะ อืม
นะครับแต่ผมไม่ไม่มั่นอ่าไม่มั่นใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับเลือกที่ไหนนะฮะ
ใช่เขาอยู่แถวนี้ อืม อืม
แล้วก็พี่แกลงรถมาสวัสดีนักข่าวอย่างนู้นอย่างนี้นะฮะ
อืม
ก็เดินเข้าไป
อืม
วางบัตร
อืม
แซงคิว
แซงคิว
แซงคิวครับ
ถ้าดิฉันเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าคุณภราดรนะ
ครับ
ดิฉันจะหันไปแล้วบอกว่าบอลคิว
อืม
<laughs> ได้ไหม
นะก็จริงๆแล้วไม่เป็นไรหรอกเพราะเป็นคนของประชาชนไง
คิว ไม่ได้
เขาจะร้อน
ไม่ได้
เดี๋ยวเหงื่อจะออก
ไม่ได้
ต้องเก็บแรงไว้ตีเทนนิส
ผิดธรรมเนียม
ครับ
จะต้องหันไป
อ่ะก็ขำๆไปนะฮะ
เหมือนเพื่อนพี่เพื่อนพี่เวลาใครแซงคิวเพื่อนพี่จี้มาหันไปรู้จักตัวคิวไหม
ครับ
ท่อง เอ บี จี อ่ะ <laughs> ท่องได้จนจบไหมฮะเอ
อ๋
บีจี
อ
อ่ะ
คือว่าอย่างนี้เลยใช่ไหม
เออว่าอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลย
แต่แต่ถ้าเป็นผมนี่ผมพูดเลยนะ
อืม
บอกคุณเห็นไหมเขาต่อแถวกันอยู่อย่างนี้
อืม อืมอืม
นะครับ ก็จริงๆแล้วมีเคยมีฝรั่งกับไทย
อืม
ที่ผมเคยประสบมาเนี่ย
ค่ะ
ชกกันเพราะเรื่องต่อแถวนี่แหละ
อืม
ที่ด่านผ่านคนเข้าเมืองเนี่ย
อื
อ่า
ม
คนไทยก็ที่ไทยก็ตามระเบียบอะครับ
อืม
ก็ชอบแซง
อืม
มัวดิ้งไปข้างหน้า
พูดทิ้งอีกแล้วท่าน
เออ นะฮะแล้วฝรั่งเขาก็โมโหอ่ะคงจะว่าว่าอะไรกันแล้วก็สักพักก็ต่อยกันนัวเลย
ค่ะ อ
เออื
ม
ก็ไม่ดีนะครับอย่าทำแบบนี้
นัวไป นะคะ
นะครับ
อืมก็จริงๆแล้วรุ่นใหม่ไม่ค่อยมีแล้วล่ะเด็กรุ่นใหม่จะรู้ว่าเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนกับจะถูกจัดระบบระเบียบอะค่ะก็จะดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมากสมัยที่พี่โอเป็นเด็กอะ
ครับ ครับ
คือผู้ใหญ่รุ่นรุ่นรุ่นที่ตอนที่พี่เป็นเด็กอะยังไงช่วงนั้นอะยังจะมีเยอะแต่ช่วงนี้ยังไม่มีละจะน้อย
ครับ สมัยผม สมัยผมเด็กๆเนี่ยยังเจอแบบว่าขับรถอยู่แล้วทิ้ง ทิ้งถุงพลาสติกออกมาจากรถก็มีขวดน้ำก็มีเดี๋ยวนี้ไม่หาหาไม่เจอละ
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวนี้ก็น้อยน้อยลงเยอะมากอ่าฮะนะคะก็ดี
เพราะไม่มีใครทำกันแล้วนะครับ ก็ถ้าเจอก็คือแย่แล้วฮะ
ถือเป็นเรื่องดีของประเทศชาตินะอย่างเมื่อก่อนนี้จำได้เลยตอนที่เด็กๆเนี่ยบ้านเมืองก็จะสกปรกกว่านี้
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ก็สะอาดขึ้นเยอะ
นั่งแท็กซี่นี่ก็ผมจำได้เลยครั้งแรกที่ขึ้นแท็กซี่ในเด็กๆคุณพ่อพาขึ้น
ค่ะ
แล้วประตูปิดไม่แบบสนิทไม่ได้
ปิดไม่ได้
แล้วก่อนขึ้นเนี่ยต้องมีการต่อรองกัน
ค่ะ
นะฮะไม่มีมิเตอร์แบบปัจจุบัน
อ่า อ่าอ่าอ่า
นะครับก็คือต้องต่อรองกันก่อนบอกว่าเฮ้ยพี่คือไปดูโรงหนังพระโขนงเนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
อ่าพ่อกับแม่พาไป
อ่า
นะครับเขาบอกว่าหกสิบ
อืม
จากอาเทพารักษ์เนี่ยไปพระโขนงนี่หกสิบนะ
อืมอืม
ก็ยังไปต่อเขา
อืมอืม
<laughs> ก็ประมาณนั้นนะฮะต้องคิดถึงสมัยก่อน
ต้องต่อรอง ค่ะ
นะครับก็เรื่องราวเป็นแบบนี้ส่วนมากนะฮะ
อ่า
อ่ะมาถึง
ใช่
เอส เอ็ม เอส กันบ้างดีกว่านะฮะที่ตกค้างนะครับ
ค่ะ ก็คุณพรนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส มาถามว่าตกลงคุณพรได้หนังสือไหม
น่า
กลัวว่าจะเดี๋ยวเราจะหาว่ามั่วนิ่มทำนองนั้น
จะหาว่ามัวดิ้งแบบเจ๊
อ๋อก็สรุปว่าได้นะคะ
ไม่ใช่นะครับ
คุณพรได้นะคะ
ครับ
ก็ไปรับได้นะคะ ไม่มีปัญหานะอืม
ครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งข้อความว่าไงคะน้องโน
อ่าขอฟังดาวประดับใจนะครับจากคุณเชยนะฮะ
อือหือ สวัสดีพ่อเช
ครับคุณเชยขอบคุณ
ย
ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามนะครับแล้วก็เอ่อมีคำถามถามว่าพี่โอเนี่ยเป็นคริสเตียนหรือเปล่า
บอแมน ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับพี่โอเป็นพวกคิดตังค์นะครับตอนเย็นโรงเรียนเลิกเวลาซานเลิกก็จะลงมาข้างล่าง
ค่ะ คิดตัง ค่ะ
นะฮะมาคิดตังค์อยู่หน้าเคาน์เตอร์นะครับ
ถูกต้องเลย
คริสเตียนเนี่ยไม่ใช่
ถูกต้อง
นะฮะ แล้วก็
พี่โอเป็นพุทธนะคะ ชาวพุทธค่ะ
ครับพุทธอ่าลัทธิเต๋า
เป็นพุทธลิกค่ะ
ฮะ
งงแด้
คืออะไรครับ
คือตอนเด็กๆเนี่ยจริงๆเราเป็นชาวพุทธใช่ไหมคะเราก็ปรากฏว่า
ครับ
เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่เรียนโรงเรียนแคทอลิกจนถึงมสาม แล้วพอมสามเนี่ยก็อยากรู้ไง เพราะว่าอยากรู้ว่าเอ๊ะคนคริสต์เขาทำอะไรกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยอยากไปเข้าวัดเหมือนเขา
ครับ
อยากไปเข้าโบสถ์เหมือนเขา ก็เลยขอค่ะ ขอไปอยู่ในชมรมคริสต์ ไปทั้งกลุ่มเลยนะ กลุ่มพี่นะเด็กพุทธสิบคน
ครับ
ขอเข้าไปอยู่ชมรมคริสต์
อือหือไปเรียนรู้
อ่า ซิสเตอร์ถามเหตุผล
ครับ
ถามว่าทำไมถึงอยากเข้าชมรมคริสต์ พี่นี่หัวโจกเลย <laughs> หัวโจก
อือฮึ
ยืนขึ้นแล้วตอบ เนื่องจากว่าเราอยู่โรงเรียนคริสต์มาตั้งแต่อนุบาล
ครับ
จนถึงมสาม สิบ สิบสองปีที่เรียนมาเนี่ย เราไม่เคยรู้ว่าทางอีกด้านหนึ่งของศาสนาเนี่ย คือในขณะที่เราเป็นเด็กพุทธ แต่เราไม่ทราบว่าอีกด้านหนึ่งของศาสนา
อืม
อีกศาสนาหนึ่งที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนเนี้ยเป็นอย่างไร
ครับ ครับ
เราเลยอยากรู้ เท่านั้นแหละ โอ้โห ได้ใจซิสเตอร์ ซิสเตอร์
พูดได้ดีนะครับพูดได้ดี
พูดดี ซิสเตอร์ให้เข้าไปเลย
ครับ
ไปทำชมรมเขาป่วนหมดเลย
ไปถามนู่นถามนี่หรือยังไงฮะ
ไม่เรียนเลย คุยเล่นตลอด
เออ
เขาก็เลยเรียกเด็กกลุ่มนี้ว่าเด็กพุทธลิก
ครับ ก็จะได้เรียนรู้บางบางทีก็ดีเหมือนกันนะครับบางเรื่อง
อืม ค่ะ แต่ก็ดีค่ะก็ทำให้เรียนรู้จริงๆนะคะก็พอรู้บ้าง
นะฮะ ครับ
อ่ะ มี เอส เอ็ม เอส มาคุยเรื่อง เอส เอ็ม เอส ต่อดีกว่า
ครับ
บอกว่า
พี่โอคะพี่วินเอาใหม่ใหม่พี่โอคะพี่วินได้จัดส่งหนังสือมาให้อ่านเรียบร้อยแล้วค่ะ
คะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นหนังสือที่อ่านดีมากๆแล้วก็อ่านสนุก
ค่ะมีสาระ
นะครับ ก็
อ่า
ขอบคุณมากๆค่ะจากหลินค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วทำไมต้องพิมพ์ไอคอนหน้าบึ้งมาครับ
เออทำไมไอคอนหน้าบึ้งล่ะในเมื่อบอกว่าสนุก <laughs> เออนะ
เออพี่ก็ยังงงอยู่เหมือนประชดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมอืม
เออครับ ก็อ่าเป็นของขวัญ
ค่ะ
ตอบแทนให้ไปนะครับที่มีน้ำใจกับ
ใช่ค่ะ
ดีเวฟ นะครับน่ารักมากๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกข้อความหนึ่งนะครับเป็นกำลังใจให้พี่ๆปชปอยู่นะสู้ต่อไปนะฮะอีอี
อ๋อ
คืออย่ามาพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้ไม่ได้นะครับ
การเมือง ห้ามเด็ดขาด
ห้ามนะครับคือ
ก็เขากำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะสำหรับเรื่องของการเมืองนะคะ
ที่เราเสียงสดใสเนี่ยไม่ใช่ว่าเราดีใจนะฮะที่ที่บางที่บางพรรคเนี่ยได้เสียงมาก
ไม่ก็
มันไม่เกี่ยวกันนะครับ
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันเรื่องของสส
ครับ อือฮึ
ที่สอบตก
ครับ
เยอะมาก ก็เดี๋ยวจะคุยช่วงหน้าดีกว่า
เขาไม่ยอมอ่านหนังสือนะจริงๆแล้วเนาะ
เออสุดอ้างว้างชีวิตชีวิต <laughs> โอเคก็เนี่ยอย่างเมื่อสักครู่เนี้ยเปิดเพลงอะไรยังหวังอย่างเงี้ยก็คือประมาณว่าให้กับพวกเอ่อ
อ่า สอบตกนะฮะ เปิดเพลงสอบตกไปแล้วนี่ ครับ
พวกสสสอบตกไงไม่มีหวังแต่ยังหวังก็คือให้หวังกันต่อไปอย่างเงี้ยแล้วก็วันของเราไงพี่เบิร์ดธงชัยก็ให้สำหรับคนที่สอบผ่านใช่ไหม
อ่าฮะ ครับ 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 เพลงต่อไปนี้ผมขอมอบให้อ่าคนกลุ่มหนึ่งได้ไหม
ได้
ให้ให้คนกลุ่มหนึ่งที่เอาหน้าพักหน้าตาหล่อๆนะ
อื้อหื
อืม
อ
ลองไปฟังกันดูแล้วกันครับ
เวอร์ไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับเลย